อมถูกขึ้นมาใส่
เจ้านั่นแหละบ่ว่า
เอ้า
ผัดไม่ผัดอีกบาทอีกโอ้ยอีแก๊สซีเทียเหรอพี่น้อง
เออลืม
เจ้าคือบ่ว่า
อันนี้สูตรลืมเด้อพี่น้องเด้อ สูตรคือคือพ่อย่ำไหนใส่ย่ำนั้น
เป็นเจ็บลืม
เสียบลืมเสียบลืม
นิดนึง
ก็เลยหิวน้ำวสันมากินน้ำกันเด้อสวัสดีคุณพี่กองจีนนะคะ หายดีหรือยังคะหัวหน้า
เอาอัน ข้าวโพดมาฝานอัน
เราหายดีแล้วค่ะ
ให้ดีแล้วแล้วเอาอัน
ข้าวโพด
แข็งแรงดีแล้วเนาะแนวใดกระเดยภาษาบา
เอาอันแบบไหนคะพี่มู
แข็งแรงแล้ว
อยากกินคนไล่วะสันว้าย คือวางสันโนบาทนี่
ข้าวโพดเอามาอยู่เด้
เบิ่งคนไล่ดูที่เป็นตะกินบ่คะ
อะสุกเด้
เอามาหั่นเอามาหั่น
เห็นไหมนะคะ
สุกเด้นี่
คือเก่าแท้คนหลาย
เราใส่เยื่อมด้วยนะคะ ล้างได้อีกเป็นตาแซ่บทะลูกวะสันเพิ่นว่า
เอาปิดแก๊สเลยล่ะ
สวัสดีคุณแม่กันนิกานะคะ หัวหน้าเฮ็ดกับเขาวแซ่บตำบักฮุงแห้งแซ่บแซ่บทุกอย่างว่าสั่น
เอา
ก็ยังว่าข่อยยั่วเราเปิดอันตู้จีนอยู่นี่
ล่าง ล่างครก
ชุกละละปลา
เอามีดเอาเด้อมีด
ปิดแก๊สรถเนาะ
ทุบทุบแล้วทุบแล้ว
ไม่หยังเอาทายกันบาดที่เฮา
เอ้า
เอออันนี้คือการฝนมีดแบบบ้านบ้านเรานะคะ บัดนี้ตำข้าวโพดบาทนี่
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
ตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ นี่
โอ้อ้อมจุย
สวัสดี
ข้าวโพดก็เป็นข้าวโพดจากรั้วสวนของเราเองนะคะ
อีกแล้วบ่
ตลาด
<laughs>
โอ้ยกระบาดน้ำเนี่ย <laughs> คือเป็นว่าเข้ากันแอบมินกับเมียขั้วพ่อขั้วดิ
เออ คือเป็นบ่ค่อยเข้ากันปานใด
เนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณแม่อุทัยนะคะสวัสดีคุณแม่ประภาพรสวัสดีคุณนุจรีนะคะ
ไปซื้อมาสี่ฝักผมดิไปซื้อเอาไปสอง
เสียบครับน้องหัวหน้าอันนี้ก่อนไอ้
ซื้อมาสี่ฝักไปซื้อเอาไปสอง
แอดมินกินหนึ่ง
เหลือสองนะคำนี้เดียว
อีหลีบ่
นี่
ว่าแล้ว
เอาเย่เย่เอ็มอวดมากินเวลามาสัน ไปกันช่วยรุ่นเร็ว
ตั้งอีกว่าคะพี่
ตำตำ เอาอัน เอาผมก็เป็นว่าเขางูเขาปวดเป็นยังไง
จะ
เป็นล้วงหน้าล้วงหลังบ่ได้เขาขั้วโดน
เอาพวกเรา
ไม่ได้เข้าครัวเป็นจำนวนมากแบบนี้
บริษัทว่าโดนย้อนเพิ่นเปียอยู่โรงพยาบาล
อืม โอ้
นัวคนน่ะแล้วก็ขานงามนัวคน นึกเขาจะเปิดร้านขายแต่บอกฮุงน้ำเพิ่มหัวหน้า
เอ้า คือสิหลายอันพันอย่างแท้
เอา ว่าไปโลดบัด
ตำบักทั่วก็ได้ตัว
สูสิได้ขายหยังบ่นี่
ฮะ
ตำบักทั่วนั่น
ไปสิตำ ให้หนูสิ
แล้วพี่ตำให้ก็ได้
จ้าให้หัวหน้าละตำ ตำบักฮุงใส่ปลาแดกตวง
เอาต้มน้ำขึ้นมานี่เอานี่ออก
เอาซึ่ง
กระทะอัน
เออเออลูกคว้าลูกคว้าลูกมือมาพี่จะคนเนี่ย เกิดนะเด้
<laughs> เออละเด้อว่าติ
ข้างหมอข้างหมอ เออ อันเซฟเละเซฟเละ มายกซึ่งป่าออกแน่นี่
เร็วๆซึ่งป่ามึงสูไปหามาบางนึงนี่ล่ะ
สวัสดีคุณแม่แดงนะคะ
แหละ
สวัสดีพี่น้องสองร้อยท่านเด้อฝากกด
ป่ามึงสูไปหามาบางนึงนี่ล่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ใหญ่
ไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อถืออกถือใจส่ง
เออเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง ได้ปลาอิหยังมา
รูปส่งหน้า
ตันตะ
มื้อนี่
มานี่นี่เห็นบ่นี่
รันตันแตนโอ้ฮอนฮอน
ปลาหมึกผัก
แทนแทนแท
ผักเกลือ
น
โอ้เอาใส่ป่า
มีแต่ผัก
อืม
โอ้ยมันปลูกอยู่ในพุ่นป่านั่น
อ๋อติ โอ
อื้ม
ใส่น้ำใส่หยัง
วันนี้เราจะยก
ปกติมันจะบ่มีน้ำแต่ว่าเห็ดปลาหมึกมันสิมีน้ำ
มันเป็นน้ำตัวหมอมันจะแห้งๆเนาะค่ะเนาะ
ยกบน
เรียนไม่แน่กินอยากปลาหมึก
โอ้ อันนี้เฮ็ดเพื่อเย่อ่อนผู้เดียวเลย
เพิ่นซื้อมาบ่แม่นหรอก เฮ็ดให้เพิ่น เอากระทะออกก็ได้เอาหมอมาใส่
อ๋อเพิ่นซื้อมาเพิ่นอยากว่าซั่นเถาะ
เพิ่นอยากเอาบักเขียบักเขียเทศเฮาอยู่ไส
กระทะก็มีหูเดียว อยู่ในตู้
เราก็ได้เดี๋ยวผลพลอยได้กินนำเพิ่น
ไปเอามาไปเอามาไป
ไปเอามะเขือเทศเนี่ย
นี่เออหนูเอาบักเขือเทศมาหน่อย
บักเขือเทศมา
น่ากินว่าสั้นเปิดร้านตะบักฮวงหลังห้านว่าสั้น
ถ่ายวิดีโออยู่อิหยังล่ะแหละโอ้ๆ
โอ้ พี่จังสัน
เอาบักพริกมาอีกแล้วล่ะบัก
เอาคือบ่จับหม้องหูมัน
เอาเอาสูอีนี่โอ้ยอย่าใกล้กูเด้อ
มันห่อนเนาะ
มันจูมอเป็นตะย่านเถอะ
เอาบักพริกสดไหมนะ
เออเอาพริกสดมาหน่อย
เอาเอาบักเลนไปล่างเอาบักเลนไปล่าง เอาคุณแร่ล่างมาเลดมาค่ะ
สิตำ
ไหนค่ะ
ตำบ่อันนี้เด้อเพราะว่า
เอา
สิบ่
สวัสดีคุณแม่บุญกองนะคะ
กินเผ็ดไม่ได้
สวัสดีคุณ ดุดดาว สวัสดี
นี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คุณแชลม
นี่เห็นไหมเอามันไม่โฟกัสเลยเออโฟกัสแล้ว
เปลี่ยนน้ำ
สุดสวยนะ
อันนี้อัน นึ่งปลากระชังนะคะ
นี่เห็นบอก
นี่เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่ หนึ่งปลากระซัง ข่อยจองตามันเด้อ
เอา
เอา
เนื้อคือบอกกินคือสิกินแต่ตา
กินตาตามันนี่แหละก็อิ่มดอก
ตะกี้ก็อีม่อนนี่บอกว่าที่ว่าอั่นซื้ออันนี้มาแล้วบัดที่ซื้อนึ่งปลามาแล้วอีม่อนขอจองตา อยู่อันอันนี้นั่นมันมียดมนั่น
อยู่ใส่
เอาเอาอันหมอมามาใส่ข้างน้ำขึ้นเร็วๆ
แม่นเธอบ่ ก็อีนี่ล่ะกว่า
เอา
ต้มน้ำต้มน้ำ
ต้มน้ำลวกขนไก่บ่
นี่เพิ่นเอาหมอใส่ผักไว้
นี่นี่หมอน้อยนี่นางเอ้ย
เออเอาหมอโอ้ยว่าสั่นไปอันสิไปกดน้ำห้อนไปกดน้ำห้อนอยู่แน่นี่มาไป
นี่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 
จะอะไรมาได้ล่ะ
โอ้เพิ่นสิเอาใส่นี่บ่ค่ะ
หม้อนี้เหรอคะ
เอาไปไว้เขาให้ไปกดน้ำห้อนแล้วโอ้ยเสียบแล่นี่คุยไม่รู้เรื่องเว้ย
บ่บ่เอา เอาอันน้ำปลาเอามาแล้วติ
เหมือนเชฟม่อนเมื่อวานเลย
นี่นี่อยู่พี่ค่ะ
ขอโทษหนูปึก
เออความเคล็ดลับความอร่อย
นี่ไง
เคล็ดลับความอร่อยต้องน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งนะคะ
สามรส
หลายๆคนซุ่มกันเป็นตะมวน
มีรสหยังแหน่สามรส
เข้มเข้มเข้ม
เอ้า
เอาซิมหาเจ้าหวาน
หลายคนเป็นตะแซบเนาะแซบอยู่ค่ะพูดนะ หุ่มมาหุ่มมาว่าเป็นแมงวัน
ถือกิน
กินอาหารอร่อย
เอาคนมาหลายก็นี่ล่ะคนได้หมอ
อ๋อ
เอาหมอหมออยู่ใส่มีอีก
เฮ็ดหยังกินลูก
เอาหมอมาอีก เอาหมอมา
อันได้อัน
เอาหมอ
ผัดปลาหมึกนึ่งปลากระซังนะคะแล้วก็ตำข้าวโพดนะค
หมอ
กดน้ำห้อนไหม
ะ
ไปกดเอา
ตำบักหุงใส่ปลาเด็กตวง เออพอพอน้ำตาล ใส่ลงไป คุน้ำตาลมันคือถังแฟบเถอะ สวัสดีคุณแม่บุญสวยนะคะสื่อคุณแม่คือมวลแถวะ สวัสดีคุณ ดรุณีสวัสดีคุณสมนะคะ
โอ้คนอ่านออกหมดเว้ย
พะมีแต่ภาษาไทย
<coughs> สวัสดี
เอาบ่
ภาษาอังกฤษว่าอ่านค่ะ
คุณครูศูนย์เด็กอะไร
<laughs> สวัสดีจ้าลูกๆคือเป็นตะหมวนเท
เอาเห็นบ่มันข้ามอีหลี อันใดที่เป็นภาษาอังกฤษมันข้ามเบิด
เอาอันไหนเขาอ่านบ่ได้เขากับบ่อ่านล่ะเนาะขอโทษพี่น้องเด้อจ้าเด้อเรียนอันอ่านบ่ปองปานใด
ต่อไปผู้ใดสิมาเบิ่งหรือผู้ใดสิมาเม้นให้ไปเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยเนาะ
สวัสดีคุณพี่ พี โอ อาร์ พี่ฟูนี่เห็นบ่นี่อ่านออกเด้นี่
โปโป
เออปู <laughs> สวัสดีคุณแม่อรชรนะคะเออซื้อคุณแม่นี่กระมวล สวัสดีคุณพี่สาวสลกคนโก้นะคะเอาซื้อเจ้าคือเป็นจังสันเอีย คือซื้อดีแท้เนาะเออเลือดไหล
เอาไปแป๊บนึง
เสียบหลายๆใส่สุดเพชรบ่ได้เด้อลูกว่าสันเพิ่นว่า
ชื่อเป็นตาอ่านบ่
ล้างดีเลยกับเทศใช่หมด
อืม เห็นไหมตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะนี่ สวัสดีแม่แต๋วค่ะ เฮ็ดหยังกินเนาะจ้าตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะแล้วก็นึ่งปลากระซังค่ะ แล้วก็ผัดปลาหมึกนะคะ ฮะ นึ่งปลาหมอคางดำค่ะ สวัสดีคุณแม่นฤมลค่ะ อืม ปุณธาเท่ากันน่ารักนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นซอยดาวได้บ่ผู้นี่ เอา เอาเอาเอา
นะอีฟมา
มารำเรียงอาหาร
ลำเลียง
สวัสดีพี่น้องสองร้อยสิบคนเด้
ที่แรกเขาโพดไปสิไลฟ์ก็ในยุอันแอดมินคนเอาไปตัดหนึ่ง
อ เอาไปเหียน
บวกพอทึ่นอีกพักหนึ่ง
เอาไปเหีย น อันย่อมกินเอาจังสันละค่ะ สวัสดีคุณพี่กบนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี user ที่เขามาใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีพี่น้องผู้เขามาเกาพร้อม
มา ต่อไปจะเป็นการปรุง เอ้าน้ำจิ้มเอามาแม่สู้เอาไปใส่ โอเค เพราะท่านได้ปรุง
เอามาแม่
ยังไม่ได้ปรุงนะนั่น
อ้าว
อืมเราปลานึ่งมะนาวนะคะ นี่ นี่เห็นบอนี่น้ำจิ้มบักนาวเด้นี่พี่น้องเพราะว่าเมียนเจียวอันกะปิเท่เลย
แต่ว่า อ้าว กูก็คิดว่าแจ่วกะปิ
แล้วผัดว่าบ่เมียน
ฉันก็คิดว่าแจ่วกะปิคือกันกับเธอเลย
อืม อืม อืมไฟขึ้นกำลังแสบ พอคั่วเป็ดตาหักแท้จ้าแอดมินกับเป็ดตาหักคือกันค่ะ
อ้าว
เอา
ย้านได้ลื่นติ
ย่านได้ลืมเพิ่น นี่นี่โอ้ยไม่หยังนี่อ้ายเอาตูนลงจังสีเลยตี
แม่นเป็นสูตร
โอ้สูตรลับจากทางร้านนะคะ
อืม
นี่นี่พี่น้องเพิ่นสิเอาปลามาตูนได้บัดนี้
บัวละ
เอาตี เอาคือว่าลาดพริกซั่นน่ะ
ไอ้หาดอีกอย่างหนึ่งปลาทูเอาเอาใส่ถาดเนี่ย
โอ้
ใส่อันซ้ำห้องที่ใส่ซ้ำอัน
ซ้ำยาวนะบ่
อืม
นี่เด้ค่ะ
บ่แม่น
ซ้ำแบบใด
มันต้องยาวส่ำใด
นี่เอาหามานั่งอีกอ้อมใจ
ซ้ำอัน
อันนี้นางเอกม่อนสีติหนิ
จ้า
สะออนที่คาดผมเนาะ
บอสทำอะไรคะ
เอาซ้ำนี่
ทำอะไรก็ม่วนทำอะไรก็อร่อยวะสันสูตรลับคักจ้าวะสันบ่แม่นสูตรลับค่ะสูตรลืม <laughs> จะเฮ็ดอันกินได้บ่ได้บ่ดี เพิ่นหันหยิบใจหยิบใจดอก
ลิกจิกลิกจิก
เออเฮ็ดแบบอลิกิกบ้านบ้านเฮา